สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ chindasri creator นะครับได้นำคลิปใหม่ชื่อว่า ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนะครับ ปี 2564 นะครับทับ 2565 นะครับรอบที่ 1 งวดที่ 5 นะครับ ถึงงวดที่ 6 นะครับ ข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะครับณความชื้นไม่เกิน 15% นะครับสำหรับเกษตรกรที่ ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวไว้นะครับ และระบุ วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับระหว่าง วันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับนี่สำหรับ ผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้นับการเก็บเกี่ยวเอานะครับ เก็บเกี่ยวระบุวันเก็บเกี่ยวคาดว่าก็ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับราคากลางอ้างอิงนะครับ 10,828 บาทจุด58 สตางค์ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นะครับข้าวหอมมะลิก็ 4,171 บาทจุด02 สตางค์นะครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคากลางอ้างอิงนะครับ 1244.62 สตางค์นะครับส่วนต่างสำหรับ จ่ายเงินงวดนี้นะครับ 3,755 บาทนะครับจุด38 สตางค์นะครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ส่วนข้าวหอมประทุมนะครับประกาศราคากลางนะครับ 9,770.08 นะครับราคากลาง นะครับนี่ประกาศส่วนต่างที่จะได้รับนะครับ 1,229 บาทจุด92 สตางค์นะครับข้าว ปทุมธานีนะครับข้าวเปลือกเจ้าราคาที่ ราคากลางนะครับ 7,746 บาทจุด54 สตางค์นะครับ ส่วนต่างที่จะได้รับนะครับ 53.46 สตางค์นะครับ ส่วนข้าวเหนียวนะครับข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับราคานะครับกลางนะครับ 7,671.56 บาท56นะครับ ส่วนต่างที่จะรับนะครับ 4,328.50 สตางค์นะครับ เช็ค ชื่อนะครับเช็คเงินหรือตามลิงก์นี้นะครับ ท่านสามารถกด เช็คชื่อนะครับโดยนำบัตร ประชาชนนะครับหรือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเช็คตาม เว็บไซต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยนะครับตาม ลิงก์ข้างล่างนะครับ นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก่อนโปรให้กูเถอะ ก่อนโปรให้